น้อยพี่มิงพี่มิงไม่รู้จักตัวนั้นจริงเหรอพี่มิงอุ้มบ่อยมากเลยนะ
ตัวไหน
ตัวนั้นแหละ ในผ้าห่ม ในผ้าห่ม
เปิดดิ
ไม่มีอะไร
Smile, sweet, sister, sadistic, surprise, funny, we are
ให้พี่มิงให้พี่มิงทายก่อนว่ามันคืออะไร นั่นพี่มิงอยากขยับไป
ได้ค่ะ
ให้พี่มิงให้พี่มิงได้ทาย
เพนกวินไง
ไม่ใช่ พี่มิงอุ้มบ่อยนะตัวเนี้ย
อุ้มใครอะ
อุ้มไง อุ้มอุ้มแบบอุ้มอุ้ม
อุ้มแบบอุ้มคืออะไรอะ
อุ้มไง โมโม่หน้าเหมือนพี่มิงพี่มิงลอง
โอ๊ย ไม่เหมือน
แล้วก็เอารูปโมโม่เทียบกับของโมโม่ เหมือนมาก
อุ้ย ผมขยับได้ ไม่เหมือน
ช่วยปิด รู้ยัง
ถึงแล้ว
รู้ยัง
ไม่เห็นอุ้มเลย
อุ้ม ยัง อุ้มบ่อย อ้าว ไม่ได้ เอาออกมาเลยให้พี่มีนาดูด้วยว่าเราไม่ได้แอบเลี้ยงตุ๊กแก
ตุ๊กแก
เอาออกมาเร็ว ขยับไม่ได้ อ่าอ่า
อย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาตื่น
ให้เขาหลับ โอ้ย น่ารักอะพี่ยังดู
ใช่
น่ารักอ่ะ ซ่อนไว้
ตัวใหญ่นิดนึงนะคะพอดีอยู่มานานแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อันไหนที่ปก
เขาบอกอายทำไมเปิดเผยซะ
อะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไร น่ารักเมื่อกี้อยู่กับลูก
เป็นสัตว์อะ มันเกยอยู่แล้วเห็น แก้มมันเกย เฮ้ย
ตัวสีแดงเชียว
ผิดผิด
ผิดตัว อุ้ยตัวใหญ่เกินไปแล้ว
มิวลองดิเนี่ยเหมือนน้องมิวไหมดูดิ
ตัวใหญ่เกินไป
คิดถึงน้องอะ ดูแล้วดูหน้าดิดูหน้าดิดูหน้าดิ ดูหน้า
ไม่น่ากลัว
ให้ดูหน้าน้อง เป็นไงเหมือนน้องไหมน้อง
ทำไมอะ
น้องเปิดเผยไม่ได
ทำไมปิด จริงเหร้อ
ใช่ น้องไม่เคยเผยไม่ได้
เอามีลูกแล้วเหรอ ลูกแชมพู
อันนี้คือตัวเป็นๆใช่ไหม
ลูกพี่มิงแหละ ลูกพี่มัม
กับใครอ่ะ เป็นลูกครึ่งแน่เลยอ่ะ
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งจีน
ไม่ไม่ใช่ลูกหนู ลูกพี่มัมมิง
เอาขวดนมมาแล้ว
โอเค ขนมเอิมน้อง
คุณแม่เอาขวดนมมาให้เขา
ไอชอบเกมอันนี้มากเลย
สงสารน้อง
ขนม
มีอะไรบ้างจะติดแบรนด์บ้าง
อ๋อ ไม่มีอันนี้แหละ กินอันนี้ชอบกินบ่อย อ่ากินนมนะคะ มาเร็ว นี่ นะคะวิแกมโฟรีอ่ะ
เก็บไว้ เก็บไว้
อ้าวเอายังไม่จบไลฟ์เหรอ
ยัง
เหมยมาดูเร็ว
โอเค ได้
แม่เหมือนแชมพูปะ
เดี๋ยวชมพู
ผิวขาว
หน้าเหมือนชมพูเลยอ่ะ
อมชมพูฟันเหมือนแชมพูเปี๊ยบ
โอ้ใช่เนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
น้องเขาน่าจะหนาวแหละ
ใช่ผมค่ะ
ฟันออกปาก
อย่าแกล้ง
น้องก็ชื่ออะไรเหรอชื่ออะไรอ่ะ
อย่าอย่าแกล้ง
น้องไม่ตอบอ่ะ
ยังพูดไม่ได้เบบีจะมาตอบได้ไง
เอาเหรอ
เอ้ยเอ้ยจิ้มแรง
อย่าจิ้มแรง
ใช่จิ้ม จิ้มแรงมาก จิ้มแรงมาก
ไม่ใช่สกุชชี่นะไม่ใช่สลาม
อุ้ย
สโลป่ะ
slow
ลูกพี่เหมยปะเนี่ย
บ้าไม่ใช่
สรุปลูกใครอ่ะ
อ้าวลูกพี่มิงไง
เออไม่ใช่ลูกแชมพูเหรอ
ลูกพี่มิง
ไม่พี่ว่าลูกแชมพู
ไม่ใช่
ลูก
หน้า
เนี่ยขาวอม
พี่มามิง
หน้าไม่เหมือนพี่เลย
ชมพูอ่ะ เออหน้าเหมือนแชมพู
หน้าเหมือนพี่สุดแล้ว
ไม่เหมือน
เนี่ยฟันขาวๆแชมพู
ดูตาตาโตเหมือนนี่
ไม่ใช่ดูฟันฟันเหมือนจะพู
นี่
ฟันน่ะเหมือนแชมพูผิวก็เหมือนแชมพู
แต่รูปร่างไม่เหมือน
เนี่ยดูดิ
ไม่ อ้าวแชมพู หาเรื่องกันอ่ะ
ไม่ ก็น้องมีแก้มาเนี่ย
คนบูลลี่อ่ะ
แล้ว เมื่อกี้ผมโดนใครมาเปล่า
ไม่ ก็เนี่ย ก็น้องหน้าเหมือนไม่ให้ดูแต่ว่าหน้าเหมือนพี่เหมย มีแก้มเหมือนกัน
อ่าไหนว่าหุ่นเหมือนพี่
รูปร่าง รูปร่างหน้าตา เนี่ย น้องสรุปน้องเป็นลูกพี่เหมย อ้าวหนูพูดว่าลูกพี่มามิงลูกพี่มามิง
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
เออสรุปลูกใครแต่นอนเตียงแชมพูอ่ะ
พี่มิงพี่มิงไปยุ่งกับเตียงหนูอ่ะ
ไม่พี่ว่าแชมพูอ่ะ
ใช่
แชมพูอ่ะมีลูกแต่แชมพูลืมลูก ลืมว่ามีลูก
ออกไข่ปะเนี่ย
อ๋อมีไดโนมาวางไข่ไว้
ใช่
อ๋อไดโน
ไดโนเสาร์มาวางไข่ไว้
ตัวนี้
แต่ออกเป็นอะไร
ฟอสซิล
เนี่
ไม่รู้
ฟอสซิล
ยฟันเหมือนกันเลยเนี่ย
ไหนละ ไม่เหมือนสักหน่อย
ไม่หมายถึงตัวเนี้ยตัวนี้เปล่าคลอดลูกไว้
เอ้ย ปิ๊บ
เฮ้ยลูกโมโม่เฮ้ยสีได้นะ
เฮ้ยหรือ
ไม่ได้
เฮ้ย
หรืออาจจะลูกไดโนกับโมโม
โมโม่ผสมกับไดโน
ไม่ไม่เหมือน
โมโม่ผสมกับไดโนแน่ๆเลย
ไม่จริงตัวนี้อ้วนนะ
ไม่ใช่ คนละแบบเนี่ยขนก็คนละ
ตัวนี้แก้มตุ๋ย
มีขนด้วยเอาแล้ว
ตัวนี้แก้มตุ๋ยกว่านะโมโมเอ้ยโมโม
ก็มันกินเยอะอ่ะ
โมโมผอมนะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งอ้วน
เราก็ไม่ออกอย่างนี้ด้วย
<laughs> นี่ไง
เนี่ยเนี่ยตระกูลเดียวกัน สีก็ไม่ใช่
ไม่แต่สีโมโม่
โอ้ไม่เหมือน
ก็มันมันผสมกันนะมันก็จะไปเป็นเหมือนสีเดิมได้ไงอ่ะ
ไม่ใช่นี่
ผสมสี
อ๋อผสมกับเอ่อที่บ้านแชมพูเปล่าโมโมปลอม
ไม่ได้ไม่ได้เอามาด้วย โอเคค่ะง่วงแล้วพาไปนอนเลย พาไปนอนเลย พาไปนอนเร็วง่วงแล้ว โอเคส่งน้องเข้านอน
ผมหน้าสองชั้นเลย
ใช่ใช่ผมสองชั้น ส่งอีกด้วย
เขาหนาวนะฟัน
เด็กตัวน้อยที่มีรอยยิ้มมันชื่นใจ
ปิดแอร์เลย
เด็กน่ารักน่ามองน่าชมไม่เหมือนใครเธอสวยเสียจนหัวใจละลายถ้าพบถ้าเจอก็คงอาย เด็กคนนี้เธอมีอะไรที่พิเศษ ทำให้หลงทันทียังไม่มีสาเหตุสดใส ในตาน่ามองเหลือเกินน่ารักเพลิดเพลินจนต้องยิ้ม ให้กับเธอ แชมพู รู้สึก